สองมาแล้วจ้าธรรมดา20บาทพิเศษ35บาทค่ะนี่พิเศษแล้วเหรอตอนนี้ที่ร้านมีแบบพิเศษแล้วนะฉันไม่ลองสั่งดูวะพี่อิ่มแล้ววะพิเศษตั้งสองชามขอโทษทีค่ะฉันก็ลืมบอกไม่ทราบว่าอะไรพิเศษเหรอครับเส้นเล็กเพิ่มสองมาแล้วจ้า ไม่เอาอีกเหรอฟิแค่นี้จะอิ่มเหรอไม่อิ่มหรอกแต่ฉันพอแล้วเดี๋ยวจะเก็บท้องมือกี้ของหวานอะมันคนแรกกระเพาะไหมล่ะก็ฉันกินเยอะไม่ได้เหมือนแกนี่อืมดีก,กว่ากินไปไหลายถ้วยเลยนะแต่ถ้วยแค่นี้เองยี่สิบาทอะอย่างว่าจะไปได้อะไรเยอะทำในเขาไม่ทำพิเศษบ้างวะทำถ้วยเดียวให้มันอิ่มไปเลยก็จุดขายเขาถ้วยละยี่สิบนี่จะให้เขาขายราคาอื่นทำไมล่ะ แต่ร้านอื่นเขาทำกันนะถ้วยเล็กอีกราคาหนึ่งถ้วยใหญ่ก็อีกราคาหนึ่งถ้าคนกินเยอะแบบแกสามถ้วยก็60แล้วน่าจะทําราคาพิเศษไปเลยเขาจะตั้งราคายัางไงก็เรื่องของเขาหรือแกจะไปเปิดร้านเองอะ่ะอย,าย่าหิกินเหอะฉันอยากกินของหวานแล้วมัเร่งคนกินข้าวเนี่ยมันบาปรู้เปล่า ถ้าเพิ่มราคาขึ้นก็คงจะได้กำไรเยอะกว่านี้ยแต่ที่ลูกค้าพูดเรื่องตั้งราคาพิเศษขึ้นก็น่าสนใจอยู่นะธรรมดา20บาทพิเศษ35บาทค่ะธรรมดาฉันว่าฉันไม่อิ่มอ่ะฉันขอพิเศษชามหนึ่งแล้วกันได้ค่ะรอสักครู่นะคะน้ำเปล่าฟรีบริการตวเองได้เลยค่ะโอเคค่ะเส้นเล็กนะ รับอะไรดีคะเอาเส้นมีหนึ่งแล้วก็เส้นเล็กหนึ่งค่ะได้ค่ะสองถ้วยเนาะเอาธรรมดาหรือพิเศษดีเอาธรรมดาพอค่ะพิเศษตัวกินไม่หมดได้ค่ะรอสักครู่นะคะได้แล้วจ้าพิเศษนี่พิเศษแล้วเหรอทำไมมันดูน้อยจัง อันนี้พิเศษค่ะถ้าเป็นถ้วยเล็กอ่ะจะเป็นแบบที่กําลังจะเอาไปเสิร์ฟให้โต๊ะนูน้นสักคู่นะคะธรรมดามาแล้วจ้าราคาก็โอเคนะไม่แพงเกินไปเข้าใจแล้วค่ะค่ะทานให้อร่อยนะคะแต่น้ำซุปก็เยอะอยู่ในนี้ ฉันขอพิเศษอีกหนึยงนะได้ค่ะพี่อิ่มเหรอวะพิเศษตั้งสองชามได้แล้วค่ะแล้วก็เอาเพิ่อมอีกสองเพอนะครับเป็นเส้เล็กได้ค่ะอาเส้นอะไรดีคะเอาเส้นเล็กพิเศษเหมือนเดิมนะได้ค่ะ เดี๋ยวนี้ที่ร้านมีพิเศษแล้วหรอครับใช่ค่ะค่าพิเศษชามละส5บาทอ๋อผมก็ได้ว่ามีแค่าชามละยี่บาทขอโทษทีค่ะฉันก็ลืมบอกไม่เป็นไรครับงั้นเดี๋ยวไว้รอบหน้าผมค่อยสั่งเนาะได้ค่ะคิดตางด้วยค่ะพิเศษ35บาทค่ะมีค่ะ E อาฉันตามหาแกไม่เจอเลยไปดูที่นี่กินทุกวันเลยนะก๋วยเตี๋ยวอะ่ะเอาสักชามไหม้ละเพื่อนวันนี้ไม่เทรวมแล้วหรอแม่เราไม่สั่งเอยไงมานั่งจองฉันเราจะอิ่มเหรอไม่อ่ะสั่งไปก็ไม่อิ่มกลัวด้กินหลายถ้วยขี้งกจังวะเออใช่ตอนนี้ที่ร้านมีแบบพิเศษแล้วนะ แกไม่ลองสั่งดู่ะหรอวะเออจะ็ลองสั่งก็ได้แม่ค้าครับค่ะสั่งอะไรดีคะเซลล์เ็กพิเศษที่หนึ่งครับได้เลยค่ะพิเศษนะคะเล็กพิเศษมาแล้วค่ะโอ้หถ้วใหญ่นั้นเนี่ยแกน่าจะอิ่มเนาะเออชามใหญ่ดีนะ แต่ว่าอะไรคือพิเศษวะเขาก็น่าจะเพิ่มเส้นเพิ่มเนื้อให้ไงเดี๋ยวอะไรของแกวะกินดิฉันสลับชามาับแกได้ไหมครับไม่ไหวอะ่ะฉันกินพิเศษไม่ไหวแล้วฉันสงสัยเหมือนมันจะใหญ่ให้ชามอะ ลองตัดเส้นชั้นก็ใส่ชามไปดูและมาเปรียบเทียบกันว่ามันจะเท่ากันไหมมันก็ต้องไม่เท่ากันอยู่แล้วปะลองดูก่อนอืมดูเออจริงด้วยมันเท่ากันเลยนี่ว่าแม่ค้าครับ คะลบกวนมาที่โต๊ะหน่อยนะครับมีอะไรหรือเปล่าคะผมสั่งพิเศษไปไม่ทราบว่าอะไรพิเศษเหรอครับใช่เราเอาชามใหญ่กับชามเล็กมาเปรียบเทียบกันเนื้อกับเส้นเท่ากันนะและต่างกันชามกับน้ำอ่ะใช่ค่ะถูกแล้วนั่นแหลคะค่ะที่มันต่างฮะสามสิบห้าบาทได้แค่ถ้วยกับน้ำเพิ่มเนียนะ แต่เนื้อก็มีเพิ่มให้อยู่นะคะแต่ผมว่ามันก็ไม่ต่างกันนะมันมีที่ไหนล่ะครับพี่เศษเพิ่มแค่น้ำแบบถ้วยน้ำก็เพิ่มขึ้นแถบถ้วยยังเปลี่ยนอีกนี่แหละค่ะพิเศษแบบนี้เขาเรียกว่าลักไก่นะครับเออเออน่าจะตรงผิดอะเดี๋ยวคิดคราคาปกติแล้วกันแตกคงว่าทำพลาดเรือวว่า,าวตั้งใจครับเออนะใส่ผิดแหละโทษที แม่ค้าพิเศษเป็นแบบนี้หรออ๋อใช่ค่ะแม่ค้าวันนี้ฉันอาพิเศษเหมือนเดิมนะได้คะ่ะพิเศษแค่ผังหรือเปล่าเนี่ยไม่เป็นหัวเลยแม่ค้าฉันเอาธรรมดาเพิม่มอีกหนึ่งนะคะ่ะได้เลย ของฉันเอาพิเศษกับบ้านถุงนึงแล้วก็เอาธรรมดากินนี่จ้ะได้ค่ะรอสักครู่นะแบบนี้ต้องพิสูจน์ละได้แล้วค่ะอืมสั่งธรรมดาจะเหมือนได้เท่ากับพิเศษเลยอะดีจังได้แล้วค่ะค่ะอา้าว กินที่นี่เหรอคะไหนบอกว่าจะกลับไปกินที่บ้านนี่มันเท่ากันเลยเนี่ยคะฉันบ้าแล้วเชียวพิเศษแค่ผักกับน้ำเนื้อกับเส้นอ่ะเท่าเดิมนี่จะอะไรกันกันหนาเป็นบ้าเหรอจะกินแต่ละทีต้องมานั่งวัดว่ามันเท่ากันหรือเปล่าเนี่ยแล้วทำแบบนี้ทำไมล่ะคะบอกพิเศษแต่ทำเท่าเดิมนี่พิเศษกับธรรมดามันเท่ากันมาตลอดเลยเหร ตอนฉันขาย20บาทไม่เห็นมีใครมาพูดแล้วมันถูกพอฉันขาย3 5มหมีปัญหาขึ้นมาทันทีนะมันถูกกว่าธรรมดาร้านอื่นอีกมั้งจะไปเทีกับร้านอื่นทําไมของเธอสองชามถึงเท่ากับธรรมดาของร้านอื่นก็ร้านเธอตั้งใจขายราคาถูกเพื่อลดปริมาณของอยู่แล้วนี่ใช่คนที่กิน20บบาทมันมีไม่กี่คนหรอกที่กินถ้วยเดียวอะตกลงธรรมดากับพิเศษของเธอมันเท่ากันแต่หลอกลูกค้าใช่ไหมว่ามันพิเศษพิเศษฉันเพิ่มน้ำเพิ่มผัก แค่สิบห้าบาทอะ,ะเจาอะไรมากวะแค่สิบห้าบาทเธอลองคิดดูดีนะถ้าเพิ่มเงินแต่ได้ของเท่าเดิมว่ามันคุ้มไหมฉันเห็นด้วยนี่พิเศษอะไรเส้นก็ไม่เพิ่มเนื้อก็ไม่เพิ่มลูกชิ้นก็ไม่เพิ่มถ้าเป็นพิเศษร้านอื่นนะเขาเพิ่มให้มากกว่าธรรมดาอีกเออถ้ามีปัญหามากอะก็ไปกินที่อื่นราคาเนี้ฉันขายคนอื่นได้เห็นแล้วเสียความรู้สึก 15บห้าบาทฉันไม่ซื้อผักมาต้มได้เยอะกว่าเธอให้อีกที่นี่กินอะไรดีอ่ะสวัสดีค่ะเ๋วยเตี๋ยวไหมคะราคาเดียว35บาททั้งร้านค่ะเอาไงดีวะเขาอาจจะเพิ่มปริมาณให้อิ่มในชามเดียวก็ได้ตอนนี้ที่ร้านอะมีแค่ราคาเดียว35บาทไม่มีพิเศษค่ะ ลองดูไหมรสชาติก็ไม่ได้แย่ถ้าสิบห้าบาทก็ไม่ได้แพงมากไม่แพงเลยค่ะที่นี่ราคาถูกที่สุดแล้วนะคะเออก็ออไ,ได้มาแล้วค่ะ ก็เหมือนจะได้เ,เท่าตอนราคา20เลยนะครับนี่จะมีปัญหาอะไรกันอีกอะ่ะตอนขาย20บาทก็บอกว่าน้อยไปพอขาย3าย3,5นั่นมาบอกว่าแพงไปอีกตอนเนี้ยคุณขายราคา35แต่ปริมาณเท่ากับ20ใช่ไหม20อะไรอีกอย่ามาเอาเปรียบกันนะตอนนี้มีแค่ราคาเดียว35บาทเข้าใจไหม คุณจะตั้งราคาสาสบาบาทมันก็ไม่ได้แพงนะถ้าคุณเพิ่มเงินให้อะแต่นี่ไม่ได้เพิ่มอะไรเลยไม่ได้ต่างกัน20บาทก็เพราะมีลูกค้าที่มีปัญหาเยอะแบบพวกแกนี่ไงร้านฉันเลยจะเจ๊งเรื่องมากอะไรกันนักหนาวะปัญหามันอยู่ที่คุณโลภหรือเปล่าคุณทําให้ลูกค้าเข้าใจผิดว่าการเพิ่มเงินจะได้ปริมาณมากขึ้นแต่มันไม่ใช่แต่ฉันเป็นแม่ค้าฉันพอใจจะขายเท่าไหร่มันก็เรื่องของฉันครับ คุณจะตั้งราคาเท่าไหร่ก็ได้แต่จิตนาของคุณน่ะมันหลอกลวงไงเออแล้วมันจะทําไมวะจะกินไม่กินถ้าไม่กินอะ่ะก็ออกไปได้แล้วแล้วก็จ่ายเงินมาด้วยผมยังไม่ได้กินเลยจะจ่ายเงินได้ยังไงอ,อ้าวจะแกสองคนสั่งมากินแล้วนะทําไมจะไม่จ่ายเหรอจ่ายมาเลยนะสองข้วเจ็ดสิบงั้นเก็บเงินนี่ไว้ให้ดีนะเพอต่อไปเนี้ยเราจะไม่มากินที่นี่อีก ถ้ายังไม่ปรับปรุงตัวระวังจะไม่มีลูกค้ามากินร้านคุณนะครับไปฟิลนึกว่าจะปรับปรุงตัวได้แล้วซะอีกคอยดูนะถ้ายังเป็นอย่างนี้อยู่อ่ะร้านนี้เจ๊งแน่ไปคนไปไหนหมดวะ เตี๋ยวไมจ๊ะก๋วยเตี๋ยวไก่อร่อยอร่อยนะมาสิมากินที่ร้านก่อนได้มีราคาพิเศษนะวันนี้ไม่อ่ะฉันกลัวโดนหลอกอีกก๋วยเตี๋ยวธรรมดาแต่ราคาพิเศษไม่นะตอนนี้มีราคาเดียว อิ่มเต็มถ้วยแน่นอนให้ผักเยอะเต็มถ้วยะสิทำตัวเองแท้